พระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงพระปรารภถึงพระเทวทัต ผู้ซึ่งประกาศตนบอกคืนอาจารย์ และสุดท้ายก็ต้องพินาศตกนรกอเวจี เพราะการทำลายสงฆ์และกรรมอื่นๆ จึงได้ทรงนำอดีตนิทานมาเล่าดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีบุตรชายปุโรหิตคนหนึ่ง รอดตายจากโรคอหิวาต เขาหนีไปเมืองตักกศิลา เพื่อเรียนไตรเพทและสรรพวิชาจากอาจารย์ทิศาปาโมกข์ เมื่อเรียนจบ เขาออกเดินทางไปถึงเมืองชายแดนแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีหมู่บ้านคนจัณฑาล ที่หมู่บ้านจัณฑาลนั้นเอง พระโพธิสัตว์อาศัยอยู่ พระองค์เป็นบัณฑิตฉลาดและรู้มนต์วิเศษที่สามารถทำให้มะม่วงออกผลนอกฤดูกาลได้ ทุกเช้าพระโพธิสัตว์จะเข้าไปในป่า ยืนห่างจากต้นมะม่วง7 ก้าว ร่ายมนต์แล้ววักน้ำสาดต้นไม้ ทันใดนั้นใบเก่าก็ร่วง ใบอ่อนก็แตก ดอกก็ออก ผลก็โตและสุกหวานเหมือนมะม่วงทิพย์ ภายในเวลาชั่วครู่เดียว ท่านก็จะเก็บมะม่วงเต็มหาบไปขายเลี้ยงชีพ พราหมณ์หนุ่มเห็นมะม่วงนอกฤดูที่พระโพธิสัตว์นำมาขาย ก็รู้ทันทีว่านี้ต้องเป็นอานุภาพของมนต์ เขาต้องการมนต์นี้จึงไปดักรอพระโพธิสัตว์ที่บ้าน เมื่อพระโพธิสัตว์กลับมา พราหมณ์หนุ่มก็ต้อนรับ รับหาบ และทำกิจทุกอย่างในบ้านให้ เหมือนเป็นศิษย์ผู้รับใช้ที่ดีที่สุด เขาทำทุกอย่างตั้งแต่หาฟืน ซ้อมข้าว หุงข้าว จนกระทั่งเอาขาตัวเองเป็นแท่นหนุนเท้าเตียงให้พระโพธิสัตว์นั่งตลอดคืน ภรรยาของพระโพธิสัตว์เห็นความเพียรขนาดนี้ จึงขอร้องสามีว่า ท่านโปรดให้มนต์แก่เขาเถิด แม้เขาจะมีชาติสูง แต่ก็ยอมช่วยงานเรามากขนาดนี้ พระโพธิสัตว์ยอมให้มนต์ แต่กำชับอย่างหนักแน่นว่า พ่อเอ๋ย มนต์นี้มีค่ามาก จะนำลาภใหญ่มาให้เจ้า แต่จำไว้ เมื่อใดที่เจ้าถูกพระราชา หรือผู้ใหญ่ถามว่า ใครเป็นอาจารย์ของเจ้า เจ้าห้ามดูถูกเรา ห้ามอายว่าคนจัณฑาลเป็นอาจารย์ แล้วไปกล่าวเท็จว่าพราหมณ์เป็นอาจารย์ ถ้าเจ้าทำเช่นนั้น มนต์นี้จะเสื่อมทันที พราหมณ์หนุ่มรับปากอย่างมั่นใจ แล้วก็เดินทางเข้าสู่เมืองหลวง คือกรุงพาราณสี พราหมณ์หนุ่มใช้มนต์วิเศษนำมะม่วงทิพย์ไปขายในราชสำนัก พระราชาทรงโปรดปรานมาก และรับเขาไว้ในราชการ วันหนึ่ง พระราชาตรัสถามถึงที่มาของมะม่วง พราหมณ์หนุ่มทูลว่า ทั้งหมดเป็นอานุภาพของมนต์ พระราชาจึงให้แสดง พราหมณ์หนุ่มร่ายมนต์ ผลมะม่วงก็ร่วงหล่นลงมา เป็นฝนพรั่งพรูดุจห่าฝนลูกเห็บ มหาชนแซ่ซ้องชื่นชม พระราชาทรงให้รางวัลแล้วตรัสถามว่า มนต์อัศจรรย์นี้เจ้าเรียนมาจากใคร พราหมณ์หนุ่มเกิดความอับอาย คิดว่า ถ้าเราบอกว่าคนจัณฑาลเป็นอาจารย์ คงถูกติเตียน สู้โกหกไปว่า เรียนมาจากอาจารย์ทิศาปาโมกข์ที่ตักกศิลาดีกว่า เขาจึงกราบทูลเท็จว่า ข้าพระพุทธเจ้าเรียนจากอาจารย์ทิศาปาโมกข์ในเมืองตักกศิลา พระเจ้าข้า ทันทีที่เขากล่าวเท็จ บอกคืนอาจารย์ มนต์ก็เสื่อมหายไปทันที
วันรุ่งขึ้น พระราชาให้เขาแสดงมนต์อีกครั้ง พราหมณ์หนุ่มเข้าไปร่ายมนต์ แต่มนต์กลับไม่ปรากฏ เขายืนอับอายตัวแข็งทื่อ พระราชาทรงสงสัยตรัสถามอย่างหนักแน่น จนพราหมณ์หนุ่มไม่อาจโกหกได้อีก จึงยอมสารภาพความจริงว่า ข้าพระบาทนั้นเมื่อพระองค์ถามถึงอาจารย์ อันความลบหลู่ครอบงำแล้ว ได้กราบทูลเท็จ มนต์จึงเสื่อมไปแล้ว ข้าพระบาทจึงร้องไห้อยู่เหมือนคนกำพร้า พระราชาทรงกริ้วอย่างมาก ตรัสตำหนิว่า เจ้านี่ลามกนัก เมื่อได้ของวิเศษแล้ว เรื่องชาติจะทำอะไรได้ ผู้ใดให้ความรู้ ผู้นั้นก็คือผู้สูงสุด จงลงโทษและเฆี่ยนตีมานพผู้เย่อหยิ่งจองหองนี้ แล้วไสคอออกไปเสีย พราหมณ์หนุ่มถูกลงโทษ ถูกขับไล่ออกไปอย่างอับอาย ราชบุรุษสั่งเขาว่า จงไปหาอาจารย์ของเจ้า ทำให้ท่านชื่นชม แล้วถ้าได้มนต์ค่อยกลับมา ถ้าไม่ได้ก็อย่ามามองดูทิศนี้อีกเลย เขาไม่มีที่พึ่ง จึงร้องไห้เดินกลับไปหาพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์ เมื่อไปถึง เขากราบขอขมา แสดงความผิดพลาดที่ลบหลู่ครูอาจารย์ และขอให้สอนมนต์ให้อีกครั้ง แต่พระโพธิสัตว์ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เราบอกเจ้าแล้วตั้งแต่แรก ธรรมดาคนบอด แม้มีผู้บอกก็ยังหลบหลีกบ่ได้ นี่เราเตือนเจ้าแล้ว แต่เจ้าเป็นคนพาล อกตัญญู พูดเท็จ เจ้าทำมนต์อันมีค่าเท่าชีวิตให้เสื่อมไปแล้ว เราจะไม่ให้มนต์เช่นนั้นแก่เจ้าอีก จงไปเสีย พราหมณ์หนุ่มสิ้นหวัง ถูกอาจารย์ขับไล่ จึงเข้าไปในป่า และตายอย่างน่าอนาถในที่สุด เมื่อเล่านิทานจบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มานพอกตัญญูที่ถึงความพินาศในครั้งนั้น ก็ได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ พระราชาในครั้งนั้นก็ได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนบุตรคนจัณฑาลผู้เป็นอาจารย์ คือเราตถาคตนี้แล สาระสำคัญของชาดก เรื่องนี้สอนให้เห็นถึงภัยพิบัติอันใหญ่หลวงจากการลบหลู่ หรือบอกคืนครูอาจารย์ผู้มีพระคุณในการให้วิชาความรู้ แม้จะเป็นบุคคลที่มีชาติกำเนิดต่ำต้อยก็ตาม การอกตัญญูและพูดเท็จทำให้สูญเสียผลประโยชน์สูงสุดที่ได้มาอย่างยากลำบาก และนำมาซึ่งความพินาศในที่สุด
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ